สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งได้เหมืองจากได้จากเหมืองข้างข้างดอยหลวงนะครับ คือตอนเนี้ยบ้านเฮาเนี่ยเป็นเป็นเหมืองดินเหมืองดินดำนะครับ ซึ่งลำปางจะมาซื้อเอาแต่บ้านเฮาจะบ่ฮู้เอาไปผสมกับแร่ดินขาวลำปางนะครับ <coughs> ซึ่งมันจะทำให้ดินน่ะมีความเหนียว แล้วก็สร้างจุดเด่นให้หน้าดิน แล้วก็ขึ้นรูปง่ายครับ <coughs> ยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาเนื้อดินจากบ้านเฮานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในการเผาที่อุณหภูมิสูง ซึ่งก็ได้ส่งส่งออกแล้วนะครับ ส่งออกในบางชิ้น ซึ่งมันเหมือนกับงานญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีจุดเม็ดเล็กๆ เป็นสไตล์ของมัน
อืม
เหมือนเซนๆครับ ซึ่งมันมันอยู่ในดินนะครับ จะเป็นแร่เหล็กที่อยู่บ้านเฮาที่อยู่ในดินบ้านเฮา <coughs> ปกติเวลาเวลาดินที่มีแร่เหล็กเยอะ มันจะเอามาทำแล้วมันจะมีจุดมีอย่างเหมือนกับมีตำหนิ แต่ว่านี่ผมสร้างตำหนิของมันนะให้เป็นจุดเด่น คือมันไหนๆมันก็มีจุดก็ให้มีจุดเยอะๆแล้วก็ใส่ดีไซน์เข้าไปว่าให้มันออกมาสร้างจุดมันนะเป็นจุดเด่นเลยครับ
เป็นอัตลักษณ์ของ
ครับ เป็นอัตลักษณ์ของเนื้อดินของมัน แล้วก็มีคนชอบเยอะเลยครับ
ที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ฝรั่งชอบ